จิตวิทยาขั้นสูงเมสซียังไม่รอดซอลีมาจะไปเหลืออะไร ควันหลงหลังจากเกมที่ manchester united เอาชนะการดวลจุดโทษไบรตันไปด้วยสกอร์เจ็ดต่อหกในรอบรองชนะเลิศของศึก เอฟ เอ คัพเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ในเกมนี้ช่วงยิงจุดโทษจังหวะที่ยังถูกพูดถึงกันอย่างถล่มทลาย ก็ยังคงเป็นจังหวะการจูบลูกบอลของวาเวกฮอตที่ส่งให้ซอลลีมาดแล้วนั้น ในจังหวะใกล้เคียงกันไม่กี่วินาทีดาบิดเดเคอาผู้รักษาประตูของปีศาจแดง ก็เดินมาเอาเท้าเขี่ยที่บริเวณจุดโทษ สองถึงสาม ครั้ง ก่อนจะเดินกลับไปที่เส้นประตู จนทำให้ซอลลีมาดยิงไม่เข้า ซึ่งล่าสุดบอลเวคฮอตออกมาเปิดใจถึงจังหวะบันลือโลกในครั้งนี้เอาไว้แล้ว ซึ่งเจ้าตัวเปิดเผยว่าเป็นความตั้งใจส่วนตัวอยู่แล้ว ที่จะเดินเข้าไปหานักเตะคนต่อไปที่ยิงจุดโทษ ต่อจากเจ้าตัว เพราะไม่เห็นเพื่อนร่วมทีมคนอื่นทำแบบนี้ ซึ่งเจ้าตัวเผยว่าสาเหตุที่จูบลูกบอลเป็นความต้องการให้ทีมได้เปรียบเล็กๆ เพื่อช่วยให้ชนะได้ และมันก็เกิดขึ้นจริง ผมพูดไปแล้วว่าจะทำคุยกับผู้เล่นของไบรตันก่อนดวลจุดโทษก่อนที่เราจะเริ่มกับบางคนของเรา แต่ไม่มีใครทำผมยิงเห็นบอลและพยายามได้เปรียบเล็กน้อยเผื่ออาจจะช่วยให้เราชนะได้